การพึ่งพิงทรัพยากรในท้องถิ่นเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นครับผม
ครับ คือ คนที่ต้องการ มาพักเนี่ยต้องการธรรมชาติจริงๆนะครับเอาแล้วเราประชาสัมพันธ์ไปทางไหนบ้างให้คนทราบ
ครับ ครับผม ครับ
มีทางไหนบ้างสื่อ
ในในในสื่อหลักๆที่เราทำนะฮะเราเราจะใช้ทางด้านอินเทอร์เน็ตใช้ออนไลน์เป็นหลักมีเว็บไซต์เรียบร้อยครับ
ครับ อ๋อมีเว็บไซต์ เว็บไซต์อะไรครับ
เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท อโยธารา
อ่า
ดอท คอม นะครับ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ วาย โอ ดี เอช เอ อาร์ เอ ดอท คอม
อืม
อันนี้จะเป็นช่องทางหลักที่เราได้ทำการโฆษณาตัวเองทำการประชาสัมพันธ์ลักษณะแบบนั้นมากกว่า
ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่คุณกฤษดาคุยถึงเรื่องความแตกต่าง
ครับ
ก็อยากให้บอกนิดนึงฮะว่าตรงนี้มีความแตกต่างกับที่อื่นที่คุณกฤษดาได้ไปดูมา
ครับ
คุยได้เลยบอกว่าเอ๊ะตรงนี้มันแตกต่างกับที่อื่นได้ยังไง
จุดแตกต่างของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่หลักๆก็คือหนึ่งก็คือในตัวของที่ตั้ง
ครับ
ของเราเนี่ยนะฮะอโยธาราวิลเลจเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำ
อืม
ทุกหลังที่เราที่ที่ที่เราจัดสรรให้เป็นในส่วนของที่พักเห็นน้ำหมด
ครับ ครับ
อันนี้คือหนึ่งหนึ่งข้อที่แตกต่าง
ครับ
ในจุดข้อที่สองก็คือว่าถ้าสังเกตดูนะฮะว่าถ้าท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ
ได้เคยไปพักตามรีสอร์ทต่างๆหรือโรงแรมต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นการก่อสร้างแบบคอนกรีต
ครับ ครับ
แต่ของเราเน้น ที่เป็นทรงไทยไม้สักทอง
เป็นไม้อืม
นะครับผม
ครับ
ทุกหลังเป็นไม้เป็นไม้หมด
ครับ
ครับผมอันนี้คือจุดที่เราแตกต่างอย่างชัดเจนในส่วนของที่พัก
ครับ ครับปัจจุบันหรือในอนาคตเรามีกิจกรรมอะไรที่จะรองรับผู้ที่มาใช้บริการมาพักผ่อนที่นี่เพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายเนี่ยเรามีอะไรที่จะรองรับมั้ง
ครับ ครับผม
ครับ
ในปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากเราอยู่ติดริมน้ำ
ครับ ครับ
กิจกรรมที่ คน คนคนที่มาเที่ยวอยุธยาต้องการและก็แล้วก็ถามหาอยู่เป็นประจำก็คือการล่องล่องเรือ
ครับ อืม
ล่องเรือรอบเกาะอันนี้ซึ่งเรามีบริการให้
ครับล่องจากนี่ก็คือถ้าเย็นๆนี่ล่องจากนี่ไปดู
ครับ ช้างอาบน้ำ
ช้างอาบน้ำ
ใช่ฮะอันนี้คือนี่คือจุดที่เป็นไฮไลท์อยู่แล้วนะครับ
นะฮะ ครับเห็นว่าขี่จักรยานได้ด้วย
ถูกต้องครับผม
ย่านนี้นะครับ
ครับครับผม
ครับ ในท้ายที่สุดเนี่ยครับอยากให้คุณกฤษดาช่วยบอกคุณผู้ชมถ้าหากมาที่เนี่ยจริงๆแล้วมายังไงมายากลำบากไหมแล้วก็อยากให้เชิญชวนเลย
ครับผม
นะครับ
ก็ถ้าพูดพูดถึงการมาที่อโยธาราวิลเลจนะฮะ
ครับ
มาไม่ยากเลยนะครับผม
ครับ
ถ้ามาจากกรุงเทพ
ครับ
ครับผม มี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 ทางเข้าได้สองทางนะครับที่สะดวกก็คือว่ามาทางสายเอเชียนะครับผมวิ่งมาเข้าทางตัวเมือง
ครับ ครับ ครับ
ในพอเลยโลตัสเสร็จปุ๊บจะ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 เจอทางเข้าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ทางซ้ายมือก็คือเลี้ยวซ้าย
ครับ
ตรงไปนะฮะจะเจอเจดีย์อยู่ตรงกลางก็คือข้ามสะพาน
ครับ
พอข้ามสะพานเสร็จปั๊บ คือจุดสังเกตคือไฟแดงที่สอง
ครับ
เลี้ยวขวา
ครับ
จากนั้นตรงมาอย่างเดียว
ครับอืม
ประมาณสักหกกิโลเมตรจะถึงที่อโยธาราวิลเลจ
ครับแต่ถ้ามาไม่ถูกนี่จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมหาทางมาพะเนียดให้ได้
อันนั้นครับ ใช่ครับ
แล้ววิ่งเลยพะเนียดมาก่อนถึงวัดบรมวงศ์นะครับมีทางแยกทางแยกแรกนะครับวิ่งข้ามสะพานมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย เจอป้ายเลย
ครับผมเห็นป้ายชัดเจน
นะครับท่านจะบอกอยู่แล้วคุณผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างดีๆนะครับจากรายการที่นี่อยุธยาครับแล้วก็สถานที่แห่งนี้เป็นทางเลือกอีกช่วงหนึ่งครับในช่วงปีใหม่เนี่ยถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ไปไหนไกลเนี่ยอยากจะแนะนำนะครับคือรายการเราเนี่ยก็อยากจะบอกตรงฮะว่าเราได้คุยกับท่านผอททเนี่ยท่านก็บอกว่าธุรกิจของอยุธยาธุรกิจหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่น่าสนใจก็คือธุรกิจตรงนี้นะครับก็มีความเชื่อมั่นฮะว่าธุรกิจนี้จะอยู่ได้แต่ส่วนหนึ่งอาศัยคนพื้นที่เป็นหลักแหละนะฮะไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลมาตรงนี้พักผ่อนได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณกฤษดานะครับ
ครับผม ครับผม ครับต้องขอบคุณทาง เอทีวี
ครับผม
แล้วก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับผมครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาได้ใหม่นะครับวันนี้หมดเวลาครับผมและคุณกฤษดาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้กรุงศรีอยุธยา โบราณนานมาคือราชธานีไทย เวียงล้อมอ้อมด้วยแม่น้ำสามสาย คือเจ้าพระยาป่าสักและลพบุรี เริ่มแผ่นดินพระเจ้าอู่ทอง รวบรวมไทยพ้องสร้างบ้านแปลงเมืองนานปี วัดวาอารามสถูปเจดีย์ล้วนประดับสี อาบทองเหลืองอารามราย สี่ร้อยสิบเจ็ดปี ธานี ถึงที่ต้องแตกสลาย พม่าบุกฆ่าเผาเมืองวอดวาย แม่น้ำทุกสายแดงด้วยเลือดและน้ำตา โอ้กรุงศรีอยุธยา บทเรียนนี้นะ มีค่าเตือนใจคนไทย ให้รักความดีสามัคคีกันไว้ เหมือนแม่น้ำใหญ่เชื่อมไหลโอบล้อมธานิน ลูกกรุงศรีอยุธยา ปฏิญาณวาจา จะรักหวงแหนแผ่นดิน ร้อยรัดดวงใจของไทยทั้งสิ้น เพื่อแผ่นดินนี้ กรุงศรีอยุธยา สี่ร้อยสิบเจ็ดปี ธานี ถึงที่ต้องแตกสลาย พม่าบุกฆ่าเผาเมืองวอดวาย แม่น้ำทุกสายแดงด้วยเลือดและน้ำตา โอ้กรุงศรีอยุธยา บทเรียนนี้นะ มีค่าเตือนใจคนไทย ให้รักความดีสามัคคีกันไว้ เหมือนแม่น้ำใหญ่เชื่อมไหลโอบล้อมธานิน ลูกกรุงศรีอยุธยา ปฏิญาณวาจา จะรักหวงแหนแผ่นดิน ร้อยรัดดวงใจพ้องไทยทั้งสิ้น เพื่อแผ่นดินนี้กรุงศรีอยุธยา เพื่อแผ่นดินนี้กรุงศรีอยุธยา เพื่อแผ่นดินนี้กรุงศรีอยุธยา